สวัสดีค่ะ ทุกคนชาว Earth Sakura Film นะคะ วันนี้แซนตี้คันนิ้งจากเรื่องลูกชิ้นหมูสื่อรักของพี่แตงกวา และคุณจ๊อบจากเรื่อง
รักนี้ไม่เคยสมหวังนะครับ
อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ดูคลิปของพี่เอิร์ธไปนานๆนะคะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแมปของน้องยูนะครับทุกคน ฉะนั้นแล้วเราจะมาส่งท้ายปีด้วยการเปิด We Wish You a Merry Christmas นะครับ Happy New Year.
Happy New Year.